สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางนะคะ ให้เราเปิด Arcmap สิบ ขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราเปิด Arcmap ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราไปที่ Catalog ค่ะ เราไปที่ Connect Folder นะคะ แล้วก็ ArcGIS ค่ะ จากนั้นให้เราเปิดโฟลเดอร์ปราจีนบุรีขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราเลือกซอย จี อาร์ พี ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกเอาซอย จี อาร์ พี ออกมาค่ะ จากนั้นก็เอาซอยโค้ดออกมานะคะ จากนั้นให้เราเปิดตาราง Attribute ของทั้งสองอันออกมาเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกซอย จี อาร์ พี นะคะ แล้วเพื่อดูว่าทั้งสอง ทั้งสองตารางมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ เมื่อเรารู้แล้วให้เราเลือกซอย จี อาร์ พี นะคะ ในที่นี้ทั้งสองตารางมีความสัมพันธ์กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ให้เราไปที่ Table Option นะคะ เสร็จแล้วเลือก Join and Relate จากนั้นเลือก Join ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกซอย ไอ ดี นะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลเกิดขึ้นมานะคะ คือช่องนี้ค่ะ จากนั้นให้เราลองสุ่มตัวอย่างนะคะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นมีดินแบบไหนค่ะ ให้เราคลิกไปเลยนะคะ ให้เป็นแถบ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ก็แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเมื่อเสร็จแล้วให้เราทำการปิดตารางนะคะ แล้วก็รีมูฟข้อมูลทั้งสองออกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Catalog นะคะ แล้วก็ไปที่ Lab ห้า ค่ะ ให้เราดึงข้อมูลอำเภอออกมานะคะ แล้วก็ Village underscore relate ค่ะ จากนั้นให้เปิดตารางทั้งสองตารางออกมานะคะ เมื่อเปิดมาทั้งสองตารางแล้วนะคะ ให้เราดูว่าทั้งสองตารางนะคะ มีความสัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ ในที่นี้ทั้งสองตารางมีความสัมพันธ์กันแบบหนึ่งต่อกลุ่มนะคะ ให้เราเลือกที่อำเภอค่ะ จากนั้นไปที่ Table Option นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือก Join and Relate ค่ะ จากนั้นให้เราเลือก Relate นะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกอำเภอโค้ด อำโค้ดนะคะ ตรงนี้ก็เลือกอำโค้ดเหมือนกันค่ะ จากนั้นให้เราคลิกโอเคค่ะ ตารางจะยังไม่ขึ้นนะคะ ให้เรามาตรงนี้นะคะ แล้วกด Relate Table นะคะ แล้วก็กดอันนี้ค่ะ ตารางจะหายไปนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ ก็จะมีตารางนี้ ก็จะมีตารางนี้ขึ้นมานะคะ ที่เราทำไปเมื่อกี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำกระบวนการทางสถิตินะคะ ให้เราไปที่ Catalog นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลอำเภอนะคะ จากที่เลือกข้อมูลอำเภอเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเปิดตารางออกมานะคะ ในที่นี้เราจะเปลี่ยนสีก่อนค่ะ จากนั้นให้เราเปิดตาราง Attribute ออกมานะคะ แล้วก็คลิกตรงช่อง Area ค่ะ จากนั้นคลิกขวาแล้วเลือกตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะมีตารางแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกตารางตามใจชอบได้เลยค่ะ ว่าเราจะเลือกตารางแบบไหนค่ะ จากนั้นกดปิดตารางไปนะคะ เสร็จแล้วให้เรากด View ค่ะ เมื่อเรากด View แล้วนะคะ ให้เราเลือกกราฟค่ะ จากนั้นให้เราเลือก Create นะคะ ในที่นี้เราจะขึ้นเป็นอำเภอนะคะ ตรงนี้เราจะใส่คำว่า Area ไปค่ะ เราก็จะได้กราฟแบบนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราทำการ next ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ให้เราเขียนชื่อกราฟนะคะ ในที่นี้เราจะเขียนว่าอำเภอก็พอแล้วค่ะ จากนั้นให้เรากด Finish ค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนตัวหนังสือได้นะคะ ให้เราคลิกขวาที่รูปภาพแล้วก็เลือกอันนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือได้นะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ หรือเราว่าจะเปลี่ยนอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบที่เราต้องการจะเปลี่ยนเลยนะคะ นั้นให้เราทำการคลิกขวานะคะ แล้วก็กด Export Graph นะคะ ให้เราเซฟไฟล์เป็น จี พี เจ พี อี จี นะคะ จากนั้นกด Save ค่ะ ให้เราทำการเซฟนะคะ
ไม่หน้ามันยาวแล้ว ตอนนั้นกูเข้าไปยาน
จากนั้นกด Save นะคะ เราสามารถ Copy ข้อมูลที่เราเซฟได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราทำการปิดไปค่ะไปนะคะ จะเป็นการสร้างรายงาน Report นะคะ ให้เราคลิกที่ View ค่ะ ก็ Report นะคะ แล้วก็กด Create Report ค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกข้อมูลได้เลยค่ะ ในที่นี้ก็จะมีอำเภอโค้ดนะคะ อำเภอ Name ค่ะ Province Name นะคะ แล้วก็ Area ค่ะ แล้วก็ Perimeter นี่นะคะ จากนั้นให้เรากด Next ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือก Arm Name ค่ะ จากนั้นให้เรากด Next ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอาแบบไหน ในที่นี้เราจะเอาแบบนี้นะคะ เราก็กด Next ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเลือกฟอนต์ตัวหนังสือแบบไหนคะ ให้เราเลือกตามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ
เมื่อคืนหนูร้องแต่เพลงนะทำไมร้องเพลงนี้
จากนั้นให้เรากด next ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรากด finish ได้เลยค่ะ
ไม่
เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เรากดที่ edit แล้วเราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ เราสามารถปรับแต่งได้นะคะ ว่าเราจะทำยังไงเอาไว้ตรงไหนนะคะ ในที่นี้เราก็เอาไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อเราปรับเปลี่ยนตำแหน่งตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด save ได้เลยค่ะ
ต้องทำอะไรก่อนจะคิดว่าตัวเองสำคัญรู้ง่ายๆฟังก่อนว่าเขาทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า
แล้วก็กด save นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพดังนี้นะคะ ดิฉันขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Ooh, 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 기억해. Ooh, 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 ooh.